ทีมชาติตุ่มหม่องอย่างดีพุ่นล่ะยา
โอ้ย
ป๊าด
เฮ็ดหยังก่อน
ตัวใดตัวใด
ขอเลขซั้นแหล้วป๊า
ขอเลขจั่งใดขอเลขนำต้นไม้เด้
ด เป็นตาแม่นตาคิ้วแท้ย่าเบิ่งแหน่โอ้ๆๆเปิดๆๆป๊าด
บ่บ่
ป๊าดเบิ่งก่อนนะ
เอามองนี้เอามองนี้อันนี้นี่เอามองนี้
เออๆใส่นี่ใส่นี่ป๊าดโอ้ๆใกล้แล้วย่าใกล้แล้ว เห็นสองตัวแล้วย่าขออีกตัวหนึ่งย่าสามตัวแดงจึ้งครึ่งบ่ต้องกลับบ่ต้องโตด
เอาได้ยินเขาว่าอยู่บ่ศิลปินนั่นอยู่หั่น
ได้ยินแต่ว่าเอาเลขซะก่อนตอนนี้ใกล้แล้วป๊าดเบิ่งย่า
โอ๊ยกะสิงัดคักกันแน่มันขากูเคล็ดเลยติ
ป๊า
เจ้าเทียเลียงพญานาคบ่
หมู่เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่เบิ่งมื้อนี้เพิ่นอัญเชิญปู่กับย่ามาแล้วเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดขึ้นแล้วเบิ่งป๊าดมาเทียมคักแท้ป๊าด
สิไปยากจั่งใดบัดนี้
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งตีนนางเอกให้ข้อยแหน่ว่าแม่นไปโลกกามาเอาโลดบ่คือตีนลำให้ป๊าดยาม
โอ้ยเจ้าเสียเหลี่ยมมา
ยามใส่ส้นสูงเฮ็ดจั่งใดอยู่สู
เก็บเก็บเก็บ
ยามใส่ส้นสูงเฮ็ดจั่งใดอยู่เจ้าไปเสี่ยงตุ้มม่องไว้ไสนี่น่ะฮะยามใส่ส้นสูงมึงไปเสี่ยงตุ้มม่องไว้ไสมาด้านคักด้านแหน่แท้สู
เอา ไม่ได้เอาตุ้งหว่องตัวล่ำสู่คนฟังอ่ะ
ป๊าดปิ่นทางข้างจั่งซี้บ่บ่ให้คนเห็น แต่ว่าใส่ถุงน่องน้อยน้อยปิดบังแม่นบ่
เออ
อืมถุงน่องเล็กกีก
ยากแต่ต้องตุ้งหว่องกันเนาะจุนี้เนาะ
ใครอยู่บ่แตกปานใดกำลังลาวๆ
มีการกำลัง
เพิ่นว่าอิหยังเกาะ
นั่น
น่ะตอนนั้นว่าฟังฟัง
เพิ่นให้เราไปยกขันแล้วบ่แม่นบ่
บ่
แม่นเอาเงินใส่หุขันนั่นล่ะ ยกอูคู่ไหว้ให้แหมเพิ่น
บ่มีได้บัดนี้หกบาทอะ
บ่มีก็ไปแลกเถอะแหมร้านค้าว่าแต่มีเงินแลกเพิ่นให้แลกโลด
อืมนี่ก็มีเพิ่นให้เรียกอยู่เด้อล่ะส่ำนี้ติ
อืม อันนี้คือช่วงร้อน
ลง TikTok
นอนร้อนทำพิธีไหว้ครูค่ะพอกินข้าวแล้วเพื่อนให้นอนเว้นพุละตื่นซะก่อน
เพิ่นบ่ให้นอนดอก
เขานอนนี่
หนังท้องตึงมันหนังตาก็หย่อน
เอออยากนอนแหม
บัดยามคืนว่าซั่นซื่นมองกล้องสิผู้ใดก็ได้
แม่อันหนึงเทียมพร้อมมื้อขึ้น
แม่ใด
อย่าเด้อมึงอย่ากูตบมึงเด้อ
เราไปอมเทียนพุ่น
ผู้เขาแปลออกเขาก็แปลออกเด้อ
เทียมเทียม
มึงอย่ามึงอย่า
ปูยามาเทียมมื้อขึ้น
มึงอย่าแกล้งกู
นั่งอยู่ดีๆให้วืกวืกขึ้นแหมโอ้
เป็นไงครับ
เป็นไดเทียมถึกเทียมมื้อคืนนี่เป็นจังไดความรู้สึกอันเทียมนี่เป็นจังไดฉันอยากรู้ฉันบ่เคยเทียม
เทียมก็นั่งเจาะโลดแหล้ว
นั่งเทียมติรึนั่ง
นั่งเทียม
นั่ง
บ่นั่งเทียมสินั่งหยังคะ ศิลปินเสร็จภารกิจแล้วมาโรมอีกนะครับ เพราะเราจะทำพิธีต่อ
โอ้ว่านึงพักยกติ
อืม
กินข้าวกินน้ำ
มากินข้าวอ๋อ
ก็สิหลายอยู่เพราะว่า
ก็อยากได้ก็อยากได้
มันกระจัดกระจายเนาะ นี่แจ้งนี่แหละพี่น้องนี่มีเท่านี้
โอ้ย
มี
ไปดีสมสุขเด้อเหมียวเด้อเออก็ไหว้ครูนำกันอยู่จั่งใดกึบไปเลยวะนี่แหมไปดีสมสุข
ไปดีมีสุข
บ่บ่เลี้ยงกืบบันมื้อคืนนี่มื้อบ้านก่อนที่บ้านกึบบันแหม่
ซ้ำ โอ้กูอยากหัวเนาะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
ลองเพลง
เดี๋ยว
เขาไลฟ์สดบ่เลยหยัง
โอ้อะไรเราเนี่ยเดี๋ยวนะ
บ่แม่นสสอนความมันพี่น้องเราเออไม่หยังล่ะ
เอาคือคิดพอ
เอ้าแล้วเป็นหยังแล้วเป็นหยังเบิ่งแล้วแม่แล้วเป็นหยังติ
เอาแล้วคือหัวสะดอกกันแล้วคือหัวก่อนที่ไหน
แล้ว ที่หลังเราก็เบิ่งอันนี้ทุกคนอะกึกขึ้นกึกขึ้นเอ้าแล้วหัวควรเฮาก็เอากระเสยเฮาก็กินเหล้าเนาะ
เออว่ามันแล้วหัวขึ้น
แล้วก็หัวกระซองเอ้าแล้วคือหัวตะเกียแล้วกึบโอ้ยกะสิตายไกลแกโพด
ลูกแล้วสิบอกเขาตายแล้ว
อืม
วายคนคือว่าคักเถอะ
คนเบาคักเบาเนี่ย
เออเออเดี๋ยวก็พอแล้วอย่าไปล้างหอดปุ่นหอดพี่
หวังว่าพ่อจะได้ดูคลิปนี้นะคะ
มันสิหัว
พ่อของเบลนฤดล
อ่ะมึงบ่พอว่างล่ะบ่หูสูบ่ใหม่โทรศัพท์ฮ้อนแล้วพี่เพจมึง
หวัง อยากหอน้ำเขาบังดู
เป็นอย่างนั้นเขาอยู่ความสุขของเขา
ความสุข
เจ้าของมันมีป่วยค้อยหาอิจฉาผู้นั้นผู้นี้
มึงเฒ่าแล้วเด้อมึงมาเป็น 17 18เด้อบ่สิมาแอบแบ๊วคุยกันบ่ว่างอยู่นี่
ตัวหาลูกหาเต้าซุนี่สู
ก็โทรทุกมือเลยจ้ะว่าโทรตอนไหน
อุ้ยก็มักแหล้วเนาะ ของมักตั่วน่ะ โอ้ยไสล่ะ อยู่ไสนั่นสู
กดกล
โอ้พุ่นน่ะมิดซีรีส์บักใด
เขาก็จะได้ฟ้อนเลี้ยงหน้ากระดานกันฟ้อนได้
เบิ่งแล้วหั่น
อ๋อย
บัดนี้เนาะมันตาบ่ขึ้นจิ
อยากได้เครื่องดนตรีบ่ อยากได้เครื่องดนตรีบ่น่ะเขาเล่นอิหยัง
แต่เงินสิไปเช็ครถก็ยังบ่มีอยู่ตอนนี้
เจ้าของแต่เงินสิไปเช็ครถก็บ่มีสิถือซื้อแค่ดนตรีให้เขาอยู่
โอ้ กูไม่อยาก โอ้ กูโทรเดี๋ยวนี้ล่ะ ธ.ก.ส. เหลือจักบาทบุ
อันรอบที่แล้วที่ถามให้ยืมน่ะยังยืมได้อยู่ไหมวะ
เป็นผู้ชาย
เงินบ่มีปานใดก็เพิ่นสิว่าเราอืม
ไปไปเพิ่นเอิ้นแล้ว
แต่เจ้าของอัน
นั่นไปลุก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 
แดกกาแฟกับให้หมู่เลี้ยงอยู่จะสิถามซื้อเครื่องดนตรีเขาอันนี้
แม่นหยังบัดนี้เรียบร้อย
เราอดได้ผู้ชายต้องอิ่ม
เนาะ
ว่าซั่นติ
สโลแกนของฉัน
สิเว้าสู่ฟังพี่น้องไปไปเป็น
สโลแกน เราอดได้ผู้ชายต้องอิ่มเนาะ
เขา Amazon มื้อเช้ากำลังสิจกมึงอย่ามาเสนอหน้าทำท่าจกเงินกูสิเลี้ยงเองพะนะ
โอ้ยก็จมนะ
ซื้อเลี้ยง
โอ้ยเหลือเงินหน่อยเดียวนึงลางสิแม่
เออ เป็นจมสิ
กูก็บ่ได้โง่เด้
มันมีช่องเออมันมีช่องใดอยู่บ่นอนถ่ายคลิป
ช่องนี้ ลูกสูเพิ่นสิว่าไปไปลูก
แล้วเบิ่งตากล้องสบายสบายสไตล์
มาเงิด
เหลือมาบ่เห็นไทเฮาจักคนเพิ่นสิมาไปลูก
นุ่น
เลี้ยวก็สิเลี้ยวโพด
บ่เป็นนอนแต่พุทธเว้าเด้ตา
ให้
ฮอดผู้ไทย
กล้องกันเนาะกำลังนอนอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อมันจึงเสมอกัน
มาให้คำนิยาม ให้คำนิยามของผู้ชายดู
ยามหยัง
คำนิยามของผู้ชายในของเบลนี่ให้นิยามว่าจั่งใด
มันบ่มีนิยามดอกมันให้ได้เบิด
เบลนฤดลเปรียบแล้วก็คือแม่บายันต้องเทียม
ต้องเทียม เทียมเท่านั้น
เมียงัวสาว
ว่าสาว
เบลนฤดลก็คือ
ไปไปลูกเพิ่นเอิ้นแล้วเพิ่นสิว่าให้ไปลูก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 
เปรียบได้ก็คือแม่ บายัน
เอาก็ไปสิมานอนเฮ็ดหยังนั่นน่ะลุกขึ้นมา
ดึงก็ขึ้นแน่ดึงขึ้นแน่
ยามมื้อคืนมึงบ่หลับบ่นอน
เดี๋ยวหัวคิดว่าท่าตีนมันดึงขึ้นด้วย
พวกผีเพจ
เป็นตายากเนาะ
ดึง
พุ่นน่ะ
ไว้
ดึง ดึงแล้วขึ้นแน่
ตีนว่าเปียก
ก็เจ้าถ่าแต่เฮาผู้เดียวแต่เฮาหาคน
มีแต่ไทเฮานี่ล่ะ
มื้อนี้ก็พักมื้ออื่นก็ไปงาน
ไปบัดนี้ก็สิ
ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณนะที่ติดตามแล้วช่องยูทูบเนี่ยแล้วค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปน่าเกลียดเพราะว่าเห็นเดดเดดตีน ตีนใส่กล้อง
ฮะ
โอ้สูซุยเจกูไปสภาพนี่ว่าตีนกูสภาพ
เอาไปไปล้างไปล้างตีนมันโอ้มันก็เป็น
โอ้เทียม
ใส
มันก็แต่ขี้เดียดเนาะสูบางในเฮ็ดอุปุอิปิอยู่
อืมกู้ศาสตร์อย่างนี้เพอเวอร์ครับเพอเวอร์นี่แหละกำลังว่าสิมานอนพักผ่อน
บอลนะ
หยัง
บ่กลัว
นี่เด้นี่เด้อันเขาเจ้าในไร่สดว่านว่าสิให้เป็ดเฮานี่สิเขาเจ้าเป็ดก็ยังมาเด้อเด้เคย
มีเลย
เป็ดอยู่ใต้ห้าน
ให้เป็ดกลมหนึ่งลิตรหนึ่งปีให้เป็ด
เออ
อันนี้คือหลังเวที
แม่นนี่ล่ะ
นี่หลังเวทีนี่เวทีใหม่เสียกองเลยพี่น้องเอ้ยนี่คือมีขีดสีก
เวทีน่ะนี่ล่ะ บ่มีที่สอง
นิดหน่อย แป้นใหม่เอี่ยมงามบักคัก
ไม่มากมีแต่ตีนเป็ด
ก็สะอ่อนครับอ้าเป็นแต่พวกนี้เตะบอลก็ได้ไงครับไงเนี่ยเวที
ล้านหนึ่งเนาะแรงเด้
โอ้โหหมอลำขวัญใจแฟนๆคณะนี้สแตนมาท่านมาอีกประมาณมือสองมือสแตนก็สิมาแล้ว เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนสวัสดีครับ